สวัสดีค่ะหลังจากที่นอนอืดมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากจะกินข้าวขึ้นมา ก็ไม่รู้จะกินอะไรดี นึกขึ้นมาได้ว่าฉันเอาปลาแห้งมาจากประเทศไทยนะคะปลาตากแห้ง อันนี้เป็นปลาที่สระที่บ้านที่พี่สาวเลี้ยงไว้นะจ๊ะแล้วก็ผ่านการดมกลิ่นจากคุณหมา เพราะวันนั้นหมามาดมกระเป๋าแต่ก็ผ่านมาได้ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทอดแล้วก็กินกับตำแตงกัน หลังจากเปิดกล่องออกมานะคะ เปิดถุงออกมาเราก็ได้ยินเจ๊กบอกว่า อะไรทำไมมันเหม็นจังเลย ผ่านมาได้ยังไง แต่ขอโทษนะคะ ผ่านมาได้แล้ว ผ่านมาอย่างดี ไปค่ะ เราไปทอดกัน อันนี้ดอกกล้วยไม้ที่ปลูกไว้เองนะ สวยไหม อืม ไปค่ะ ไปทอดกัน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปจ้ะ จึงๆ ใส่ไปก่อนสองตัว โอเค อ่า เป็นยังไง skill การทอดปลาใช้ได้อยู่นะ สวยงามมาก เหลืองอร่าม ดูดีมาก ดูดีจริงๆ อ่า ปลาแห้งฉันก็ทอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปตำแตงก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็ตำแตงจ้า อันนี้ก็ปลานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูความแข็ง แข็งมาก ปลาแห้งจริงๆอะ นี่ ชิมให้ดูเลย อืม อร่อยมาก มันเป็นพอดีมากเลยทุกคน แซ่บอีหลี อืม ทอดกรอบๆ กินกับตำแตง เอาช้อนหาย ตำแตง อืม อร่อยมาก ไปกินก่อนนะ บายจ้า